โหนกระแสแต่เช้า
สวัสดีครับเอาละครับขอต้อนรับคุณผู้ชมนะครับเข้าสู่รายการโหนกระแส
แต่เช้า เสียดายนมัสการพระอาจารย์ครับ
นมัสการครับอาจารย์ครับ
เจริญพรทั้งสองท่านเจริญพรทุกท่านนะ
พบกับเราสองคนแล้วก็หนึ่งรูปนะครับได้ทุกวันอาทิตย์นะครับเวลา
ครับ
เจ็ดนาฬิกายี่สิบนาทีทางช่องสามสิบสามแห่งนี้ทุกสัปดาห์เลยนะครับจะนำเรื่องราวในรอบสัปดาห์ที่เป็นเรื่องที่เป็นประเด็นมาพูดคุยกัน
ครับ
นะฮะอย่างประเด็นแรกเอาก่อนเลยเดี๋ยวเวลาหมด
ครับ
นะฮะอยากจะพูดเหลือเกินเป็นเรื่องที่เกิดขึ้นในช่วงปีใหม่นะครับเป็นเรื่องของมอเตอร์ไซค์รับจ้าง
อืม
นะฮะได้มีการไปรับจ้างคนคนหนึ่งนะครับแล้วก็ไปเรียกค่าโดยสารเขาสูงมากเลยคุณผู้ชมครับเดี๋ยวจะมีคลิปให้ดูด้วยนะฮะคืออย่างนี้นะฮะคลิปคนนี้นะฮะเป็นผู้ชายคนนี้เนี่ยนะเขาบอกว่าเขาเนี่ยขับขี่จักรยานยนต์รับจ้างนะครับเป็น Honda Wave สีดำทะเบียนเนี่ยเลขหกกคแปดเจ็ดแปดแปดอันนี้เอาไปแทงเลขไม่ได้นะ
ครับแล้วนี่
ครับ
ไม่ได้นะฮะ
ไม่ได้
ไปเรียกเก็บค่าโดยสารมากกว่าปกตินะฮะถึงสี่ร้อยห้าสิบบาทบอกว่าการจราจรช่วงนั้นติดขัดเหลือเกินผู้หญิงคนนี้เขาโชคร้ายนะฮะเขามาจากต่างจังหวัดนะครับมาที่หมอชิดสองปรากฏว่าก็จริงๆไม่เคยขึ้นมอเตอร์ไซค์รับจ้างเลย
อืม
อยู่ดีมาเสนอตัวบอกว่าตอนนี้รถมันติดนะเดี๋ยวเขาจะไปส่งข้างหน้านี้แล้วกันไปเรียกแท็กซี่ต่อเธอก็หลงเชื่อก็ขึ้นใหม่ ออกจากหมอชิดไปเนี่ยไม่ถึงกิโลนะฮะหลวงพี่
อืม
นิดเดียว
พี่สงกานต์
ครับ
ปรากฏว่าไปเรียกเงินเขาสี่ร้อยห้าสิบบาทเขาก็ไม่ให้ไง
แล้วขู่เขาด้วยสิ
เออเขาบอก
ผมจะให้ไม่ให้
เออ
อืม
เขาก็โดดขึ้นแท็กซี่ปรากฏว่าไม่ยอมให้เขาไปง้างประตูค้างไว้อันนี้ดูคลิปเนี่ย
อ้าว อ้าว โอ้
นี่
ไปขู่เขาเลยอ่ะ
คุกคามคุกคามเลยนะเนี่ย
อ่า นี่นะฮะ
เป็นการกระทำที่อุกอาจอย่างไม่เกรงกลัวต่อกฎหมายคุณหนุ่มพระอาจารย์ครับ
นี่ไงปรากฏว่าหลังจากเหยื่อรายนี้นะฮะแท็กซี่เขาพาหนีไปได้นะ
อืม
ปรากฏว่าตอนกลางคืนมีเหตุการณ์เดียวกันอีก
มีอีก
จากไอ้เจ้าหมอนี่เหมือนกันแต่คราวนี้มากับเพื่อนอีกคนหนึ่งเป็นมอเตอร์ไซค์สองคัน
อ้าว โอ้โห อืม
มีผู้ชายเนี่ยเขาเป็นเพื่อนกันเขากำลังจะกลับเขากำลังจะกลับบ้าน
ครับ
นะฮะปรากฏไปเรียกเนี่ย วินมอเตอร์ไซค์รับจ้างเนี่ยนะฮะ
อืม
ขึ้นไปสองคนเพื่อนซ้อนคันหนึ่งตัวเองซ้อนคันหนึ่งซึ่งเขาไม่ได้อยากจะขึ้นนะแต่มันก็พยายามแบบมาตามตื้อ
ครับ อืม ครับ
สุดท้าย ขับเร็วมากปื๊ดคันหนึ่งหายไปเลย
โอ้โห
ส่วนอีกคันหนึ่งขับปื๊ดไปคนละทางคือแยกกันไป
อ้าว นั่นแสดงว่าดักตกเหยื่อ
คนหนึ่งเนี่ยไปจอดอยู่นู่นวัดเสมียน
อ้าว
อีกคนหนึ่งไปจอดอยู่นี่เมเจอร์
อ้าว
ทำยังไงคราวนี้พอลงอ้าวแล้วเพื่อนผมไปไหนไม่เป็นไรเอาเงินมาก่อนสี่ร้อยห้าสิบ
โอ้นี่มันขู่กรรโชกเลยเนี่ย
ก็บอกจะมาเรียกเขาได้ไงสี่ร้อยห้าสิบ
อาถูก
เขามีอยู่แค่ร้อยเดียวเอง
อืม
สุดท้ายเลยต้องโทรไปหาอีกฝั่งหนึ่งอยู่ที่นู่นน่ะอยู่ที่หมอที่วัดเสมียน
ครับ ครับ
บอกเฮ้ยช่วยจ่ายตังค์ให้มันไปหน่อยจะได้จบจบเรื่องเพราะเขาอยากจะแยกย้ายจากมอเตอร์ไซค์คันนี้เหลือเกิน
โอ้โห
อืม
ก็เลยแยกกันไป
นี่ชั่วเป็นอาชีพเลยนะ
ก็คือหนึ่งมัน
ก็นั่นไง
ทั้งกลางวันกลางคืน
แก้ มันแก้ยากที่เกินเยียวยาและต้องดำเนินคดี
ตอนนี้ตำรวจจับได้แล้วด้วย
เขาบอก
จับได้แล้วนะครับ
เขาบอกความโลภทำลายหน้าที่ความพอดีนี่สร้างมิตรภาพอันนี้โลภมากเลยนะ
อืม
แม่
ที่ผิดตามปยาสามสามเจ็ดจำคุกไม่เกินห้าปีและปรับไม่เกินหนึ่งแสนและกรณีไปเรียกเงินเขาเกินกว่าที่คณะกรรมการกำหนดนะครับผิดตามมาตราหนึ่งห้าเก้าปรับไม่เกิน
ฮะ
หนึ่งหมื่น บาท
มีเขาเรียกว่ามิจฉาอาชีวะ
ครับ
ครับตกนรกไหมครับแบบนี้
โอตกสิครับเพราะว่าไปขูดรีดไปข่มขู่ไปอะไรต่างๆเขามันก็เหมือนแบบผิดศีลข้อสองเลย
อืม
ครับผมนี่เขาขยายผลแล้วบอกว่าทำไปแล้วก็สิบกว่าครั้งนะ
อือหือ
อืม
น่ากลัวมากเลย
ทำเป็นอาชีพอะแล้วตอนนั้นเราเห็นแม่บอกว่าโอ้ยลูกก็เป็นคนดีไม่เคยอยู่บ้านเรียบร้อย
เออ
เนี่ยมันขัดแย้งกับในทางข้อเท็จจริง
อ่ะอีกเรื่องหนึ่งเรื่องอะไรครับพี่
วีรกรรมใจสั่งมา ของคุณเสกโลโซ
อุ้ยดังมากแล้วเนี่ย
คือยัง คือเรื่องนี้เรื่องจริงเลยนะครับที่เกิดขึ้นเมื่อปีที่แล้วปรากฏว่าคุณเสกไปที่ศาล
อืม
ของพระเจ้าตากปรากฏว่าหยิบอาวุธปืนมาแล้วมีการไลฟ์สดยิงปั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 งสิบนัด
อ่า
แล้วปรากฏว่าเมื่อยิงนั้นปุ๊บเนี่ยปรากฏว่าตัวเองก็เอาปืนมาโพสโชว์
ครับ
ปืนโพสโชว์พอแล้วก็ใส่นาฬิกาโชว์
อืม
คือปรากฏว่าพฤติกรรมดังกล่าวเนี่ยต้องบอกว่าแกเนี่ยเป็นไอดอลหลายๆคนและทำแบบนี้
เดี๋ยวนะฮะ ปืนปืนโพสโชว์เข้าใจใส่นาฬิกาโชว์หมายถึงคุณเสกหรือใครครับ
คุณเสกเอาปืนที่ยิงมาโชว์ด้วย
ไม่ใช่ไม่ใช่ใส่นาฬิกาได้ทำอย่างนี้ไม่ใช่นะ
ไม่ไม่ใช่ไม่ใช่อันนั้นอันอันนั้นอันนั้นอันตราย
โอเคเข้าใจได้ อ่าโอเค
อย่าง
ไอ้นั่น
โอเค
อย่าง
ก็คือเพื่อนเพื่อนฝากมา
ฮะ อ่า
เอาเวลแสบตาไป
อ่าอ่า
เสร็จแล้วปรากฏว่า
ครับ
พอโพสต์ไปปุ๊บคนเขากลัวเป็นเยี่ยงอย่างกันเขาก็โพสต์กันถ้าทำแบบนี้เดี๋ยวนายกนายขอทำแบบแบบแบบคุณเสกมั่ง
อืม อ่า
เพราะยิงปืนปั้งเนี่ยกระสุนมันจะตกไปวิถีโค้ง
ถูกต้อง
ไปตกคนเนี่ยถ้าถึงแก่ความตายก็คุก
นี่ไง
คือคนยิงก็คุกหรือบาดเจ็บสาหัสก็คุกโทษหนักก็คือเรื่องพรบอาวุธปืนอันที่สองก็คือพกพาอาวุธปืนที่ไปไปในที่ชุมชนในในเมืองที่สาธารณะ
อืม
คุกเนี่ยจำคุกไม่เกินสิบปี
สุดท้ายแล้วตำรวจบุกไปที่บ้าน
คือออกหมายจับ
อ่า
บุกไปที่บ้านแล้วคุณเสกก็มีการเจรจาต่อรองมีชั้นมีเชิง
บอกว่า เห็นพูดบอกว่าอย่าเข้ามานะพี่เข้ามาเนี่ยผมยิงทิ้งเลยนะ
อ่า นี่เขาฉลาดนะ
อ่า
มีการเจรจาพระอาจารย์มีทั้งหมายค้นเข้าไปอ่ะพี่อุ๊ดแหมพี่อุ๊ด
เขาเขาหมายค้น
ใครคืออู๊ด
คือ คือพลตำรวจตรีสมพงษ์ชิงดวง
อ่า
พี่อุ๊ดรู้จักผมมาสิบกว่าปีแล้วอ่ะพี่อุ๊ดต้องฟังผมดิ
เออ เออ
อ่าผมเนี่ยนะมีปืนนะ
เออ
เออเออพี่พี่มีปืนนั่นเหรอจะยิงนะ
เออ
อ่าแล้วก็ที่สำคัญเขาบอกผมไล่สดด้วยนะพี่นะแล้วผมอัดเทปพี่ยอมรับเลยว่าผมเนี่ย เอ่อยอมรับแต่ยอมรับพี่พี่รับผิดชอบในคดีนี้คือเป็นหัวหน้าชุดในคดีนี้
ต้องมีทนายมาด้วย
ถูก
ไม่งั้นไม่ยอมให้เข้า
ปรากฏว่ามีการยื้อพักใหญ่สุดท้ายตำรวจต้องใช้วิธี เอาตัวคุณเสกมาต้อง ให้เปิดประตู
อ่า
อาตมารู้ลึกกว่านั้นมีคนถามเลยพี่เสกเอาปืนมาจากไหน
ทำไมฮะ เอาจากไหนครับ
อืม
บอกเอามาจากพันทิพย์
อุ้ย
ขี่อะไรไปเอาขี่มอไซค์รับจ้าง
อืม
โอ้โหพี่ยิงแล้วพี่รู้สึกไงสิบสี่อีกครั้ง
นั่นไง
อืม
เออแล้วมีคนบอกว่าพี่จะทำงี้ไหมพี่บอกพี่เสกบอกไม่ทำ
ทำไมฮะ
มีคนตอบเลยบอกอมพระมาพูดก็ไม่เชื่อ
แล้วที่ทำเพราะอะไร
อ่า
เพราะอะไรอันนี้ไม่ได้เตรียมมา
ที่ทำเพราะว่าใจสั่งมา
โอ
อ่า
้ ยตบเองเลยทีเดียว
เออ
เขาบอกรู้จักคนพัฒนามิตรรู้จักคิดพัฒนาคน
นี่ เออ อ่า
อืม
อันเนี้ยโอ้ต้องต้องทำมันมันต้องเป็นเยี่ยงอย่างที่ดีอ่ะ
คราวนี้ย้อนกลับมานิดนึงก็คือทางพรหมคีรีเขาก็ออกหมายจับ
ยังไงฮะ อืม
ที่ท้องที่คณะยาวเนี่ยเขาก็ดำเนินการเรื่องของการขัดคำสั่งเจ้าพนักงาน
อืม
โอ้
แล้วปรากฏว่าอาวุธปืนเนี่ยมาคนละกระบอกกัน
อืม
ดังนั้นเขาก็ตั้งข้อกล่าวหา พื้นที่คณะยาวก่อนว่าหนึ่งในเรื่องของพรบอาวุธปืนคือมีอาวุธปืน ไว้โดยรับอนุญาตมีและใช้โดยรับอนุญาตเพราะมีปืนโชว์ไงอันที่สองขัดคำสั่งเจ้าพนักงานเสร็จแล้วเนี่ยมันมันมาไคลแม็กซ์ตรงไหนรู้ไหมครับ
อ่า ครับ
ตำรวจเขาก็นำตัวไปฝากขังต่อศาลแล้วคุณเสกประกันตัวมา
ตรวจชงตรวจฉี่เจออะไรไหม
ก็คือตอนนี้ยังไม่รู้ไงคลิปมันไคลแม็กซ์ตรงที่ว่าคุณเสกเนี่ยเอาภาพที่นั่งคุยกับผู้กำกับนั่งคุยกับตำรวจมาโชว์
อ่า
มาโพสในเฟซเลยนะ
อ่า
เอาเสร็จแล้วเนี่ยก็ไปที่นครศรีธรรมราชอีก
อืม
ก็ไปบอกว่าเนี่ยดูแลตำรวจดูแลอย่างดีมันพี่มันน้องและภาพในร้านอาหารอีก
อืม
โอ้โหคนนี้ขาวก็ก็ชอนเลยโอ้ตำรวจนี่คุณเสกเป็นผู้ต้องหาได้สิทธิพิเศษหรือเปล่า
พอดีนั่งอยู่เฉยๆแล้วเป็นยังไงทีนี้พอมี
อ่า
อะ
ภาพนี้ออกไป
โอ้โหโดนโดนย้ายเด่นเด้ง
เด้งเลย
คือ
ดึงดึงดึงเลย
คือก่อนหน้านี้นะฮะเขาเรียกว่าคุณเสกเนี่ยนะฮะไปโดนเรื่องราวของการตรวจปัสสาวะมานะฮะก็ไปพบว่ามียาเสพติดอยู่ด้วย
อืม ครับ
นะครับมีสารต่างๆเนี่ยซึ่งเขาเช็คมาแล้วนะฮะเป็นเสพติดประเภทที่หนึ่งด้วย
ครับ ยาไอ
อ่านะฮะแล้วก็มียาอียาบ้าเนี่ยเป็นสารตั้งต้นของเขาก็เจอในนั้นเหมือนกัน
ครับ
คุณเสกก็อ้างว่าจริงๆแล้วเนี่ยทั้งหมดที่มันเกิดขึ้นเนี่ยเป็นเพราะว่าเป็นยารักษาโรคไบโพล่าที่กินเข้าไป
อืม
หลังจากนั้นปรากฏว่ามีคนไปขุดเรื่องนี้ขึ้นมา
อืม
อย่างที่พี่บอกเลย
ครับ
ไปถ่ายรูปนะฮะคู่กับทางผู้กำกับนะฮะที่อ่าไม่
อาผู้กับสิงห์ คณะยาว
สิงห์นี่ที่หลัง
อ่า
ก่อนหน้านั้นนี่เป็นเสือหรือเปล่าไม่รู้ไปอยู่
โอ้ผู้ผู้กับสืบที่พรหมคีรี
อ่า
อืม
ไปถ่ายมาก่อนปรากฏทางผู้กำกับออกมาแก้ตัวจ้าละหวันตอนนี้บอกว่าไม่ใช่อย่างนั้น
อ่า
ผมไม่เคยรู้จักกับเสกแต่ผมไปนั่งอยู่ตรงนั้นพอดี
อ่า รักษาความปลอดภัย
คนละโต๊ะผมไปนั่งกับอีกคนนึงลูกน้องผม
อ่า
อยู่ดีๆเนี่ยเจ้าของร้านเชิญให้ผมไปถ่ายรูปกับเสกผมก็ไป
ที่ภาพเป็นมุมๆหลายๆคนได้ภาพนะที่ที่นั่งเนี่ยคืออย่างนี้ท่านผู้ชมครับเราวิพากษ์ตรงมาตรงมาเขาอ้างว่าไปดูรักษาไปดูหน้าตายิ้มชูมือเงี้ยฮะ
อ่า อ่า
เนี่ยชูมือไล่สองข้างเนี่ย
เนี่ยนะฮะ พยายามจะบอกว่าเป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นก่อนที่เสกจะไปยิงปืนเขาว่าอย่างนั้นนะเขาอ้างว่าอย่างนั้นหลังจากนั้นไปขุดต่ออีกไปเจอว่าเสกเนี่ยนะฮะไปถ่ายรูปคู่กับทางผู้กำกับสิงห์
อืม อืม ครับ อ้าว
ท่านสิงห์โดนเลย
โดนเด้งไปเป็น
ไปสิงสถิตอยู่อีกที่หนึ่งละ
ที่กองบังคับการตำรวจนครบาลสอง
อ่า
ระหว่างสอบสวน
อาตมารู้ลึกไปกว่านั้น
อ้าว
ทำไมฮะ
เขาบอกว่าสุดท้ายนี่กระสุนสิบนัดนี่ไม่เจอเลยนะ
ทำไมอ่ะ
อ้าว
ชาวพรหมคีรีนี่ไปแย่งกันเลย
ทำไมฮะ
เพราะเป็นกระสุนเสก
อุ้ยโอ้โห
อ้าว อ๋อเรื่องใหญ่เลยเรื่องใหญ่เลยอ๋อพายเฉยเลย
แต่แต่เขาก็มีความสามารถอีกอย่างหนึ่ง
อืมอืม
แต่เรื่องนี้พระยุ่งไม่ได้
อืม
อ่าทำไมอ่ะ
ครับอะไรคุณอีฟคุณอีฟอะไรเขาแฟนเขาอะไรเขาภรรยาเขา
ทำไมตั้ง ตั้งครรภ์อีกแล้วเหรอ
เห็นว่าตั้งท้องอีกแล้ว
โอ้โหนี่
โอ้โห
ไม่ได้เป็นพระยุ่งเรื่องเขาไม่ได้
นี่โดนไปอีกนี่โดนไปอีกนัดหนึ่งแล้วเนี่ย
ครับนัดนัดสำคัญเลย
โอ้โห
โอ้โห
อันนี้มีเรื่องดีๆบ้าง
ตายแล้ว
อ่า
เอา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 โอเคนี่คือเรื่องราวในรอบสัปดาห์ที่ผ่านมาช่วงหน้ามีอีก
แหมก็มีทายาท มันกว่านี้ไหมมันกว่านี้ไหม
มันอีกมัน
โอ้ยเรื่องอะไรเรื่อง
อืม
มีเรื่องกรรชัยย้ายค่าย
อะไรเรื่อง เฮ้ย
อ้าว
มาเล่นตัวเองไม่เอาดีกว่าอาย
ไม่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 สำคัญนะคืออย่างนี้
อยู่ช่องสามนี่ดีอยู่แล้ว
บอกว่ามันมีการโปรโมทกันว่าค่ายนั้นให้โปรแบบนั้นแบบนี้ไปต่างประเทศปรากฏว่าของคุณหนุ่ม กรรชัยโดนเอง
เดี๋ยวช่วงหน้ามาว่ากันเดี๋ยวกลับมา
เออ อืม โหนกระแสแต่เช้า โหนกระแสแต่เช้า
เอาละครับกลับมาโหนกันแต่เช้านะฮะเอาเรื่องต่อไปเรื่องอะไรดีครับ
อืม คือบอกว่าเรื่องค่ายมือถือเนี่ยสำคัญเลยก็คือบางทีไปโปรโมทโฆษณาประชาสัมพันธ์อย่างดีปรากฏว่าซื้อไปแล้วโทรศัพท์เครื่องสัญญาณใช้ไม่ได้เหมือนสักกระเบือขว้างทิ้ง
อืม อุ้ย อันนั้นหมายถึงผมใช่ไหม
นั่นคุ้นๆเลยใช่เลยบางทีจะติดต่อไปต่างประเทศอย่างเงี้ย
ฮะ
บางทีเราจะติดต่อคนนั้นคนนี้บ้างรับงงรับงานอะไรต่างติดต่อไม่ได้
เสียดายจะเป็นพระไม่ค่อยรู้เรื่องทางโลกเขาเขาเขาทำพันกว่าบาทไงใช้ได้สามสลึงไง
อืม อืม อืม
แล้วเขาไม่เคยต้องไปเกาะใครเป็นปริงเขาต้องไปเกาะเคลื่อนคนอื่นมันใช่ไหมเนี่ยมันใช่ไหม
เอาถูก เอาถูกนี่นี่ค่าย
เออนะ
เอ
นั่นแน่ๆเลยอะไรแตกๆอ่ะ
อ
ไม่ใช่เอางี้เดี๋ยวเล่าให้ฟังกันแล้วกันคืออย่างนี้ผมมาเดินทางไปต่างประเทศตัวผมเองแหละแล้วก็หลังจากนั้นก็เปิดเครือข่ายโทรศัพท์ไปใช้ที่นู่น
อืม อ่า ครับ ยี่ห้อหนึ่งอ่า
ยี่ห้อหนึ่งนะครับปรากฏว่าไปถึงที่นู่นปุ๊บเนี่ยเปิดไปพันพันสี่พันห้า
อ่า อืม
ใช้ได้สามสลึงนิ่งเป็นสากเลยคือถ้ามีครกไปก็คงจะตำอะไรอยู่
อ่า
ต้องตำได้เลย
ที่นั่นแล้ว นะฮะคือมันไม่ใช่อะเพราะมันอยู่ในช่วงเทศกาล
ใช่
เราก็อยากจะส่งรูปส่งอะไรยังไงกลับมาเมืองไทยมาหาเพื่อนฝูงบ้างปรากฏว่ามันส่งไม่ได้
อืม อืม
นะฮะแล้วก็พยายามติดต่อกลับไปเพื่อให้แก้ไขก็แก้ไม่ได้
อืม
เสร็จปุ๊บมีการบอกเราว่าอ๋อคือเครือข่ายที่นู่นเนี่ยเขามีกำหนดระยะเวลาของเขาว่าเออใช้วันนี้เนี่ยได้หนึ่งกิกพรุ่งนี้ก็พอหมดหนึ่งกิกเขาจะวิ่งแค่สามร้อยยี่สิบพรุ่งนี้ถึงจะใช้ได้มาอีกหนึ่งกิก
อ้าว อืม โอ้โห
แต่เวลาเราเปิดไปเนี่ยเขาบอกว่า unlimit
โอ้โห
อ้าว
อ้าวแล้วยังไงอ่ะ
อย่างนี้เรียกว่าโกโกหกหรือมุสาทางสงฆ์นี่ใช่ไหมอาจารย์
ถูกต้องเลยโกหกเลยหลอกลวงเลย
เออผิดศีลผิดศีลเลย
เออ
โอ้โหแล้ว
กับคุณหนุ่มเลยบอกก็ต้องขออภัยนะครับบางทีสัญญามันต้องแสดงสปิริตนี้แล้วมันได้ใจอ่ะ
อืมอืมอืม
มันได้ใจไม่ใช่เฉยถ้าเป็นจ่าเฉยไม่ได้
เออ
มันไม่ได้พระอาจารย์ถูกไหมครับ
ก็บอก สร้างความพอใจในบริการคือสร้างความยาวนานของมิตรภาพ
นี่ชัดเลย
แล้วตกลงแยกย้ายค่ายจริงไหมเนี่ยหรือว่าแค่
ย้ายย้าย
ด่าๆคำๆ
ย้ายแล้ว
ย้าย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 เพิ่ง
โอ
โหอาจารย์
ย้ายวันนี้
้
ย้ายแล้ว
ย้ายวันนี้
ค่ายนี้ต้องไปเริ่มต้นบริษัทใหม่ที่สระบุรีเลย
อ่าถูก
เพราะเป็นจุดเริ่มต้นมิตรภาพ
อ่าถูกเลยเนี่ย
แต่อย่าไปหนองคาย
อ่าทำไมอ่ะ
ทำไมฮะ
มันจะเป็นจุดสิ้น
ถูกต้อง
<coughs> จุดสิ้นสุดมิตรภาพ
อ่าถูก
โอ้ยกำลังจะหาแล้วมาสะดุดทำไมก็ไม่รู้
อ่าโอเคอีกเรื่องหนึ่งนะฮะในรอบสัปดาห์ที่ผ่านมานะครับมีเรื่องราวในวงการบันเทิงที่เรียกว่าต้องพูดถึง
ครับ
นะฮะแต่จริงๆแล้วอันนี้พูดเร็วๆก็แล้วกัน
ครับ
มันเป็นเรื่องของน้องสายป่านเนี่ยนะฮะช็อกสายป่านโพสต์ของลับกระชอนเน็ตจริงๆแล้วเนี่ยน้องไม่ได้ตั้งใจ
อืม
นะครับน้องก็ไปเอาโทรศัพท์ตัวเองเนี่ยไปถ่ายรูปแฟนเขาซึ่งกำลังเหมือนกับนอนอยู่นะฮะแล้วก็ถ่ายให้เห็นโทรศัพท์ว่าเนี่ยมาแล้วแบบนี้ปรากฏว่าบังเอิญว่ามันไปเห็นของลับนะฮะปิกาจูนะฮะของแฟนตัวเองซึ่งเราก็เบลอภาพเอาไว้เนี่ยนะครับแบบนี้นะฮะหลังจากนั้นเนี่ยประมาณสักสี่สิบนาทีน้องถึงได้รู้ตัวใครไปบอกก็ไม่รู้ก็เลยมาลบภาพนี้ทิ้งไปแต่ปรากฏว่าคนอื่นเขาแคปภาพไปแล้ว นะฮะตัวน้องเองก็เลยออกมาขอโทษนะครับว่า มันมีเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นซึ่งเขาเองก็ถือว่าชะล่าใจเนี่ยจากกรณีที่เขาลงไปเนี่ยนะก็ต้องขอโทษจริงๆนะครับแล้วก็จะไม่ให้เกิดเหตุการณ์นี้ขึ้นนี่ไง
เอานะเขาเรียกสี่ตีนยังรู้พลาดสายป่านยังรู้พลั้ง
อืม
คนเราก็ขาดความรอบคอบน้องก็ขอโทษแล้ว
นะฮะ
อืม
อ่า
ให้อภัยแต่ว่าก็ขอให้ระมัดระวัง
ครับ
ถูกต้อง
นี่แหละสติมาปัญญาเกิดสติเตลิดเกิดปัญหาพอเขาไปมองในโทรศัพท์ตัวเองไงจะทำอะไร
อืม
ไอ จี Story อะไรอ่ะ
ใช่
อืม
ก็เลยไปเผลอติดตรงนี้ส่งออกไปแล้ว
อ่า ใช่
อืม
รีบลบแล้ว
ครับ
อืม
แต่พอแคปซะแล้วไม่ทันนะต้องระมัดระวังให้มาก
มันไม่ทัน ถ้าแบบ แบบนี้ในมุมของความพลาดพลั้งกับเรื่องราวของกรรมนี่เป็นยังไงฮะ
โอ้พระเจ้าเน้นเรื่องสติมากเลยขอให้อยู่ด้วยความไม่ประมาทใน
อ่า
อืม
ทุกๆเรื่องเนี่ยเรื่องนี้ด้วยเรื่องชีวิตด้วยเรื่องการทำงานการเดินทางทุกอย่างเลยเพราะประมาทพลาดพลั้งมันก็จะเป็นแบบนี้
ครับ ครับ
อ่
อืม
ต้องมาขอโทษอันนี้ยังยังถือว่าเบา
า
อืม
ครับ
ที่หนักถึงเสียชีวิตเสียผู้เสียคนเยอะแยะมากมาย
อันนั้นไม่ดีนะครับในมุมของของทางพี่สงกรานต์มองยังไงฮะว่าทำแบบนี้เนี่ยเห็นบอกล่าสุดเนี่ยนะฮะทางปอทเขาบอกว่าต้องมาเช็คแล้วต้องเรียกสายป่านมาคุยแล้วถ้าเกิดเอารูปนี้ลงแบบนี้เนี่ยถือว่าเป็นการเอาเข้าในคอมพิวเตอร์อนาจาร
ครับ คือคืออย่างนี้ภาพมันยังไม่เห็นถ้ามันไม่มีภาพปกคลุมเนี่ยมันเข้าเรื่องของนำภาพลามก เข้าสู่รวม
อันนี้มันไม่มีภาพปกคลุมนะพี่
มัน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 เห็นมันเห็นชัดเจนไหมล่ะ
เห็นชัดเจนเลย
ถ้าเห็นชัดเจนก็โดน แต่บังเอิญที่เราเห็นเนี่ยเขามีการเบลอแล้ว
อ่า ถึงกับเจตนาหรือไม่เจตนาก็โดนใช่ไหม
คือโดนก่อนส่วนเรื่องของเจตนาเจตนาเอาไปไว้กันในว่าในชั้นศาลและเจ้าพนักงานสอบสวนว่าจะมีความเห็นสั่งฟ้องเสนอพนักงานหรือสั่งไม่ฟ้อง
อ่า อ้าวโอเคนะฮะนี่ก็เรื่องของ
อันนี้เห็นไม่ชัด
อืม
หลายคนบอกปิกาจูสีชมพู
แต่อันต่อไปนี่ชัดเลย
ทำไมฮะ
ก็ให้พระพูดเรื่องนี้แหละฮะ
อีกเรื่องหนึ่งเป็นเรื่องของสถาบันเสริมความงามศัลยกรรม
อ่า
สามารถเปลี่ยนปิกาจูของคุณให้เป็นสีขาวได้
อ้าว
จากคล้ำๆเนี่ยนะฮะเลอลักษณ์ผมบอกเลยแล้วกันเพราะว่าเขามีข่าวออกมาแล้ว
อ่า
นะครับเห็นน้องผู้หญิงคนนั้นไปยืนอยู่ไหม
อ่า
หลายคนตั้งคำถามว่าเอ๊ะทำไมทำปิกาจูขาวเนี่ยถึงต้องมีผู้หญิงไปยืนอยู่ตรงนั้นหลายคนก็เลยบอกว่า อ๋อต้องทำให้มันชูชันก่อนมันจะได้ขาวทั้งแท่งแต่สุดท้ายแล้วเนี่ยนะครับตอนนี้สังคมวิพากษ์วิจารณ์มากเลยว่าทำแบบนี้ได้หรือ
อืม
เนี่ยนะฮะก่อนทำเห็นไหม
เนี่ย อ่า
จะดำคล้ำแบบนี้ทำออกมาปุ๊บขาวกระจ่าง
อ้าว
ออร่าออร่า
ออร่าจะจับถ้าเป็นอย่างนี้จริงๆ
ไม่ไม่จำเป็นหรอกครับ
ไม่ควรจะต้องไปทำ
อืมใช่
คุณใส่กางเกงยีนมันต้องใส่ให้เก่าๆจะได้ดูเก่าๆ
อ่า
ไม่ต่างจากสิ่งที่คุณเห็นอยู่นี้
อ่ะทำไมอ่ะ
ยิ่งเห็นคล้ำๆมันเหมือนเหมือนเหมือนแบบผ่านสงครามมา
อ้าวโหนี่น่ากลัว
มันเป็นการกระชับความรู้สึกชายหนุ่ม
มัน มันเหมือนกับจงอางศึกอย่างนั้นโอ้
อ่า
โอ้
โห
สนุกสนุกกันใหญ่เลยนะสองคน
ถูกไหม
จริงๆนี่
เพราะฉะนั้นจะไปทำทำไม
ถูก
เวลาผู้หญิงมาเห็นของคุณขาวใสเขาบอกเลยโอ้ไอ้นี่อ่อน
ชีเดนชีเดนขาดประสบการณ์ภาษาอังกฤษเรียกว่า
เออ
no experience นี่
ถูกต้องนะทำให้มันดูแกร่งไว้ชายไทยแต่รู้สึกทางเลอรักเขามาบอกแล้วไม่ใช่ค่ะดิฉันไม่ได้ทำปิกาจูให้ขาวนะคะเขาทำแค่ขอบด้านข้าง
อ้าว อ้าว อืม
ซึ่งมันผิดกับภาพที่ภาพที่ออกมาตอนแรกเขาบอกเขาทำแค่ขาหนีบจริงๆแล้วไม่ใช่นะท่านขาหนีบหรือไม่ใช่ขาหนีบกันแน่นี่พี่
อืม อืม นี่ก็สงสัยอยู่เนี่ย
อ้าวโอเคพักสักครู่นะครับสำหรับทางเรือรักเดี๋ยวเขามาชี้แจงไงก็เป็นอีกมุมหนึ่งไปนะเดี๋ยวต้องมาฟังทั้งสองฝั่งด้วยนะครับอ้าวพักสักครู่เดี๋ยวกลับมาครับช่วงหน้าเรื่องของพระอาจารย์ล้วนๆวงการเขาเลย
ครับ
ไม่ธรรมดา
นี่ จันชะเลย
ต้องมี
อ่า
โหนกระแสแต่เช้า
เอาละครับมาถึงช่วงสำคัญช่วงในวงการของพระอาจารย์
ช่วง ดูเดือดเลย
อะไรเรื่องอะไรเรื่องอะไรมันมีหลายเรื่อง
ถามจริงๆพระอาจารย์
ถามอะไร
อาจารย์ทำกระเป๋ามานานยังที่เซ็นกระเป๋าอะ
โอ้ก็ตั้งแต่สมัยหลวงพ่อแล้วนะก็ทำมาตลอด
อืม
เพิ่มทรัพย์
นี่ไง
แล้วรูปกัน
นั่นเหรอ
เดี๋ยว
โอ้ไม่
ไม่ใช่นะ
เรามาคุยเดี๋ยวเราค่อยมาคุยเรื่องนี้เอาเอาเรื่องพระดีๆก่อน
นะ ไม่สบายแล้ว เราไม่สบายดิหน้าแดงแล้วเนี่ย
โอ้ไม่ได้ไม่ได้
แอดมิด
หน้าแดงจะต้องแอดมิดไม่ใช่ไปที่อื่นนะ
เดี๋ยวไปสอนลูกศิษย์
เป็นพระห้ามมุสานะครับผิดศีลนะครับ
โอ้ยพระมุสาได้ที่ไหนแล้ว
ผมเจอพระมุสามาสองรูป
อืมอืม
สองรูปเลย
เออ
โอ้โห
เบื่อเลย
อืม
นะเอาโอเคไม่เป็นไรมาเรื่องนี้ก่อนพระที่ดีๆก็มี
อืม
นะครับมีหลวงพี่นะครับที่ไหนนะครับ
คุณคุณ
ที่ไหนนะฮะ
เขามีทหารถือปูนแบกปืนไปโบกตึก
อ่า
นี่พระแบกปูนไปโบก
โบสถ์
บันได
เออ
สามร้อยกว่าขั้น
โอ้โห
ที่ชลบุรี
แล้วปูนหนักสี่สิบกิโล
เนี่ยนะฮะ
แล้วขึ้นบันไดสามร้อยขั้นโอ้โหอาตมาแค่สามสิบขั้นนี่ก็จะไปแล้วนะ
โอ้โห
นี่แบกปูนอีก
อืม
สร้างบันไดให้ญาติโยมแล้ววันนี้เขาบอกน่ารักมากไปทีไรอยากหิวข้าวมีข้าวให้ทาน
ฮะ อืม
ลงคงลงครัวมีหมด
ดังนะ
ญาติโยมชื่นชมบอกพระแท้เลย
โอ้โหนี่นี่เรื่องจริง
ครับ
โอ้
คือเรียกว่าเป็นสาวกของพระพุทธเจ้า
ตัวจริงเสียงจริง
ตัวจริงเสียงจริงเลยนะฮะเพราะว่าพระอภินันโทนะครับซึ่งเป็นพระลูกวัดเขาตะแบกนะฮะได้มีการแบกปูนหนักสี่สิบกิโลกรัม
อือหือ โอ้ชื่อวัดก็ชัดเจน
ขึ้นบันไดกว่าสี่ร้อยขั้นนะฮะช่วยญาติโยมใช่ฮะขึ้นไปสร้างบันไดขึ้นวิหารบนเขา
สี่ร้อยเหรอ โอ้ โอ้โห
นะพระท่านเองก็ได้มีการเปิดเผยนะครับว่าปกติแล้วเนี่ยตัวเองเนี่ยนะฮะจะช่วยญาติโยมเป็นประจำอยู่แล้วแต่วันนั้นเกิดเหตุปูนบนเขาเนี่ยหมดคนงานนะฮะเป็นสองคนตายายแก่แล้ว
โอ้โห
ตนเองกลัวว่าจะลำบากก็เลยอาสาแบกปูนกว่าเจ็ดลูกขึ้นไปให้ เนี่ย ดูสิฮะ เนี่ยโอ้โหผมนะแบบนับถือใจ
สุดยอดสุดยอดสุดยอด
ท่านจริงๆเลยเป็นพระต้องแบบนี้
ทา ไม่มุสา
ไม่มุสา
ไม่หลอก
ไม่หลอก
บอกมาที่เราเรื่องไปที่อื่น
แบก แบกปูนเพื่อคนอื่นได้
ถูก
อันนี้เป็นสิ่งที่ดีไม่จำเป็นต้องไปทำกระเป๋า
ครับ เอาถูก
แบกปูนก็โอเคแล้ว
เอาถูก
อ่า
แหมช็อตพูดเมื่อกี้กล้องซูมอาตมาด้วย
นะ
เขาคิดว่าเป็นอาตมาแล้วเนี่ย
ก็อาตมาก็ไม่ใช่ก็หลวงพี่อ่ะ
หลวงพี่อ่ะ
ผมเห็นหลวงพี่เซ็นกระเป๋าอยู่เมื่อกี้ผมก็เลยพูดถึงเรื่องกระเป๋าของหลวงพี่ไง
มีภาพนะพระอาจารย์เรามีภาพนะเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวทีมงานเอาขึ้นมาแ
อ่
ปี
ล้วจะหนาว
า
ใหม่ปีใหม่ทีมงานให้อวยพรอะไรหน่อย
นะ
ผมถามหลวงพี่นิดนึงได้ไหมฮะ
ได้ฮะ
อยู่วัดสร้อยทองมานานยังครับ
วัดสร้อยทองยี่สิบหกปีฮะ
เมื่อไหร่จะเป็นเจ้าอาวาสครับ
โอ้ไม่ได้ให้เป็นแค่เหรียญเจ้าวาดแล้วมีพระเถระผู้ใหญ่เยอะมากเลย
ทำไมอ่ะ เยอะมากเลยใช่ไหมครับ
พระเถระเยอะมากเลย
เหรอฮะแล้วมีสิทธิ์ที่จะตักเตือนพระในวัดได้ไหม
โอ้ได้อยากให้เตือนใครบอกมาสิ
เหรอครับฝากไปตักเตือนสักรูปหนึ่ง
โอ
เดี๋ยวจะบอกหลัง
้
ที่
ไมค์
โอ้
ที่ที่ชื่อ
ที่วัดที่วัดสร้อยทองเนี่ยเหรอฮะ
ที่เกี่ยวกับป่าหน่อย
อ่
ถูก
แล้วก็เกี่ยวกับเดือนปี
า อ่า
นั่นแหละ
นะฮะ
เจริญพร
นะอืม
แล้วก็ขอชื่นชมพระเดชพระคุณเมื่อกี้โอ้โหสุดยอด
ถูกต้อง
โอ้นี่หน้า
มากยอดเยี่ยมมาก
ถูกต้อง
หน้าเลื่อมใสตัวอย่างนี้
นับถือนับถือครับ
นะครับ
พระแท้
ท่านชื่อ
มีโอกาสจะไปเยี่ยมที่วัดตะแบก
มัตตแบก
ฟังชื่อวัดก็รู้แล้วว่าต้องแบกถูกตะแบกเลยพระแบกด้วย
ถูกต้อง พระอภินันโทพระลูกขาวพระลูกพระลูกวัดนะฮะเขาตะแบก
ถูกว่าเขาตะแบกสุดยอดครับผม
นะครับ แล้วก็ยังมีพระสวยด้วยนะ
อืม
ฮะ
แต่งหน้าดั้งโด่งมานะ
อ้าว
อย่าบอกว่าหลงเจ้หลงแม่มาอีกแล้ว
อ่าเดี๋ยวไปดูเดี๋ยวไปดูรูปนี้ผมงงมากเลยนี่หลวงพี่จัสติน
ยังไงยังไง
What do you mean
โอ้โห
เอ๊ะมีด้วยเหรอฮะวัดนี้
อยู่ที่วัดไทยแถวไหนเนี่ย
ไม่มีอะตั้งเอง
ดั้งใหม่ยังไม่เข้าที่วันนี้หลวงพี่งดบิณฑบาต
อ้าว
โอ้
แล้วนี่อะไรล่ะ
เจริญพรพักฟื้นเจริญพรศัลยกรรม
นี่คือนี่คือนี่คือคือท่านเนี่ยเอาผ้าเนี่ยมาคลุมแล้วก็ทำแบบนี้
โอ้
เหรอฮะ ถามจริงๆพระอาจารย์ทำได้ไหมแบบเนี้ย
จริงๆเริ่มต้นก็บวชไม่ได้แล้วนะเขาจะมีเช็คนะภูริโซซี่เป็นผู้ชายหรือเปล่าที่อาตมาเคยพูดในรายการ
ถูก อืม อ่า
ครับ
จริงๆเช็คนะ
ครับ
หลุดมายังไงก็ไม่รู้นะเนี่ย
อาจจะมือไขว้หรือเปล่าอาจารย์นิ้วไขว้กันตอนที่พุทธิโซซีอ่า
ตอนพูดนะ โซซี่หรือเปล่า
รูปกลางนั้นสีเดียวกับที่ท่านใส่เลยนะ
อืมไม่ต้องโยงก็ได้คนละ
เหมือนเดะเลยอ่ะ
ฮะ
รูปกัน
นะฮะ
นี่เหมือนเป็นเกาะอก
อืม
เออไปทำเกาะอกเนี้ย
จริงๆ เอาตรงๆถ้าจริงๆถ้าขนาดนี้ก็ก็อย่าบวชนะ
อย่าบวชเลยพระ
อย่าบวชดีกว่า
เออก็เข้า
อาจารย์
เสื่อมเสีย
วงการไปเลยประกวดไปเลยไปทางโน้นเลย
เออเนี่ยนะฮะคือในมุมของข้อกฎหมายทำได้ไหม
คือมันทำไม่ได้หรอกครับก็คือในลักษณะนี้ก็คือว่าในทางกฎหมายแม้จะทำอะไรไม่ได้แต่ในทางสงฆ์เนี่ยต้องบอกว่าเป็นโลกวัชชะ
ลุงแฮชแท็กไว้นะฮะเจริญศัลยกรรม
ครับ โอ้โห
นี่
นะครับแล้วก็เจริญพักฟื้น
พักฟื้นโอ้โห
โอ้โหนี่
ที่ถ้าขอโทษนะ ถ้าผมเดินไปเห็นนะมีคิ้วแบบนี้แล้วทำแบบนี้แล้วเป็นอย่างนี้นะผมตบคิ้วแตกเลยเนี่ย
อืม
ดุไปไหม
คือทำศาสนาเสียหายไง
เออทำศาสนาที่ผมนับถือเสีย
ก็เข้าใจเข้าใจ
คืออย่าง
หายไม่ได้
เข้าใจที่ดุ
น้อยเนี่ย
ฮะ
เจ้าอาวาสคือต้องให้สึกไป นะเจ้าคณะตำบลเจ้าคณะอำเภอเจ้าคณะจังหวัดรู้อยู่ที่ไหนท่านต้องเรียกสึกไปนะครับผมรู้เบาะแสแล้วเดี๋ยวผมจะพาทีมข่าวไปถึงวัดเลย
อืม นี่ไง
และจริงๆถ้าทนายสงกรานต์กับพี่หนุ่มเนี่ย
คือไปทำอย่างนี้น่าเกลียดมากเลย
ทนายสงกานต์กับพี่หนุ่มเนี่ยให้ให้ให้หลีกพี่หนุ่มก่อนเลย
อืม
ทำไมฮะ
โอ้ตบคิ้วแตกเลยนะฮะ
อืม
แล้วปีนี้พี่หนุ่มชงกับพระมาก
อ๋อเหรอฮะ
ปีนี้ชงมากปีจอ
โอ้โห ชงเลยใช่ไหม
ชงกับพระมาก
เพิ่งจะเดือดมา
มากเลยใช่ไหม
โอ้ย
โดยเฉพาะพระวัดท่านด้วยครับ
ยังไงก็ความเหมาะสมนะอันนี้มันไม่เหมาะสมอยู่แล้วนะ
อืม
อืม
มันก็ทำให้วงการเราเหมือนที่พี่หนุ่มบอกแหละชอบประโยคนึงนะว่าศาสนาที่ผมนับถือเสียหายอยากแต่งขนาดนั้นก็
เสียหาย
แหมอยู่ข้างนอกเถอะนะออกไปเถอะ
คือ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 บางทีอย่างเงี้ยผมต้องบอกว่าบางคนเนี่ยศรัทธาพระศาสนาแต่บางคนอาศัยศาสนาเป็นเหลือบลิ้นไหลคือหนึ่งข้าวข้าวก็ไม่ต้องซื้อบ้านก็ไม่ต้องเช่า
ใช่ อืม
ได้เงินง่ายๆไปเสริมหน้าเสริมจมูกไปเสริมตัดเจริญพวงออกอะไรออก
อืม
คือคือ อาศัยศาสนาคือนี่เหลือบศาสนา
นะ
ฉะนั้นอยู่ก็ช่วยกันทำงาน
ถูกครับ
ช่วยกันทำประโยชน์แล้วกล้องนี่ชอบซูมอาตมาตอนพูดช็อตอย่าง
เออ
อืมอืม
นี้จังเลย
เออ
เมื่อเช้ามันซูมอะไรช็อตนี้ก็ไม่รู้
คือช่วยกันทำงานใช่ไหม
ช่วยกันทำงานช่วยกันเผยแผ่
ช่วยกันเผยแผ่ดีๆช่วยกันทำกระเป๋าช่วยกันอะไรก็ว่ากันไป
ช่วยกันทำประโยชน์ ทำประโยชน์สังคมสงเคราะห์
อืม
แต่อาจารย์ยืนยันนะว่าอาจารย์ไม่ใช่เณรคำดูกล้องซูมที่หน้าบางคนผมอาจารย์เณรคำไหมเนี่ยเหมือนเลยเนี่ย
ไม่เหมือนไม่
ไม่เหมือนหรอก
ไม่เหมือนนะ
เหมือน
โอ้ไม่เหมือนเลย
แต่วันนี้แต่มีหลายท่านบอกว่าพระอาจารย์นี่เป็นพระระดับประเทศนะ
โอ้โห
ไม่รู้บอกว่าก็เหมือนกับโด่งดังไปแบบโอ้โหระดับประเทศแล้วตอนนี้
ทำงานชื่อเสียงมีประโยชน์อย่างเดียวคือเป็นสะพานเชื่อมให้เราทำงานมากขึ้น
อืม อืม
ครับ
งั้นพระก็ช่วยกันจริงๆเวลามีข่าวนี้อยากให้มีข่าวพระไปช่วยสังคมไปช่วยเด็กๆเยอะนะ
อืม อืม
แต่จริงๆก็ยังมีคนมาว่าพระอาจารย์นะ
อ้าวว่าไง
อย่างเช่นแบบมาออกรายการเนี้ยเอ๊ะเหมาะไหมเป็นกิจของสงฆ์ไหมอย่างเงี้ยจะบอกยังไงดีฮะ
ให้สติให้ความรู้แก่สังคมเรื่องราวต่างๆบางทียิงปืนขาดสติหรือไปโพสต์ไปอะไรเหมือนเมื่อกี้ที่เราว่าไป
อืม อืม ครับ
มันก็ทำให้เราเตือนสติกันได้ก็เรียกว่าเป็นให้ธรรมะ
อ่าแล้วจะไม่ และที่ลงยันกระเป๋าเมื่อกี้ฮะ
ก็อวยพรให้โยม
อ่
อืม
พระบางทีก็โยมสบายใจอะไร
า
อืม
ที่พอจะทำให้ได้ไม่เหลือบากกว่าแรงก็สักหน่อยหรอกจริงๆ
อืม อืม
อืม
ไม่ใช่ยันไปดูดีๆ
อืมอืม
เออสอเสือเป็นลายเซ็น
อ่า
อะไรเซ็นชัดเลยใช่ไหม
อื
ลายเซ็นที่เป่าก็ไม่ใช่อะไรนะบอกเขาแล้วนะ
ม
เออ
ก็เป่าให้แห้ง
อ่า
อ่าอ๋อเขียนว่าสอเสือ
สอเสือเป็น
ชื่อสายฝนเหรอ
ไม่ใช่
อ๋อ
สมปอง
โอเคครับ
พูดอย่างนี้รู้สึกไพวันมากเลย
<laughs> คือคือพระอาจารย์เป็นเป็นเป็นพระตัวอย่างได้นะก็คือนอกเหนือจากที่ท่านเทศนาแล้วเนี่ย
ครับ
เจริญพร
คือหนึ่งสบายใจได้ว่าท่านไม่จำเป็นท่านจะไม่ขายกระเป๋า
โอเคนะครับนี่คือเรื่องราวในรอบสัปดาห์ที่ผ่านมาถ้าไหนพูดออกไปแล้วระคายหูและเคืองหูก็ต้องขอโทษเอาไว้ด้วย
ครับ ครับ
นะครับแต่จริงๆแล้วเจตนาของเราเนี่ยนะฮะก็
คือเราติเพื่อก่อเราสะท้อนมุมมองต่างๆที่ประชาชนได้แสดงความเห็นมามาบอกกล่าวหยิกนิสกิจหน่อยด้วยความรักและเคารพครับ
อยาก อ่า
อยากให้ชีวิตทุกท่านดีขึ้นอยากให้มีความสุขและได้ข้อคิดในด้านกฎหมายกฎแห่งกรรมแล้วก็ดำเนินชีวิตให้ถูกต้องถูกทาง
ครับ อืม ครับ
ครับผม
ตลอดปีนี้ตลอดไปจะได้เจริญรุ่งเรือง
อืม
อ่านะครับวันนี้ลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
เจริญพร
ขอบคุณครับนมัสการครับอาจารย์ครับ